วันนี้มาดูข่าวดีเกี่ยวกับสินเชื่อผู้ที่อยากมีบ้าน เป็นสินเชื่อที่มีดอกเบี้ยคงที่ อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่ ปี จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างมาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ โดยล่าสุดธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้เปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีได้ไฟเขียวโครงการบ้านล้านหลังเฟสสอง วงเงินรวม สองหมื่น ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ สี่ ปีแรกเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ให้กู้ซื้อที่อยู่อาศัย ราคาซื้อขายไม่เกิน หนึ่งล้านสองแสน บาท ทั้งบ้านใหม่ บ้านมือสอง ทรัพย์ NPA ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ เงินงวดคงที่ งวดละ ห้าพัน บาท นานถึง แปดสิบสี่ งวดแรก สามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน GHB ALL ร่วมโครงการได้ สิบ กันยายนนี้ โดยเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายฉัตรชัย ศิริไล กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.ได้มีมติเห็นชอบให้ธนาคารอาคารสงเคราะห์ สานต่อโครงการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยแห่งรัฐ หรือโครงการบ้านล้านหลังระยะที่สอง ภายใต้กรอบวงเงินรวม สองหมื่น ล้านบาท ตามที่กระทรวงการคลังเสนอ หลังจากที่คณะกรรมการธนาคาร นำโดยนายยุทธนาหยิมการุณ ประธานกรรมการธนาคาร มีมติเห็นชอบโครงการดังกล่าว เพื่อช่วยเหลือประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ที่ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบสถาบันการเงิน ผู้ที่เริ่มต้นทำงานเพื่อสร้างครอบครัว และผู้สูงอายุให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองได้ง่ายขึ้น ด้วยผลิตภัณฑ์สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำ และผ่อนปรนเงื่อนไข สำหรับซื้อที่อยู่อาศัยในระดับราคาซื้อขายไม่เกิน หนึ่งล้านสองแสน บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ สี่ ปีแรกเท่ากับ หนึ่งจุด จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่ ห้าถึงเจ็ด เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และปีที่ แปด ถึงตลอดอายุสัญญา กรณีลูกค้ารายย่อยทั่วไป เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี กรณีลูกค้าสวัสดิการ เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และกรณีกู้เพื่อซื้ออุปกรณ์ เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ซึ่งปัจจุบันอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ของธนาคาร อยู่ที่ หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง สี่สิบ ปี โดยเงินงวดคงที่ แปดสิบเจ็ด งวดแรก หรือ เจ็ด ปี กรณีกู้ หนึ่งล้านสองแสน บาท ผ่อนชำระงวดละ ห้าพัน บาท ในช่วง แปดสิบสี่ งวดแรก ให้กู้เพื่อซื้อบ้าน หรือห้องชุด ทั้งที่เป็นที่อยู่อาศัยใหม่ ของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์บ้านมือสอง และทรัพย์ เอ็น พี เอ ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ เพื่อปลูกสร้างและซื้ออุปกรณ์ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกในการอยู่อาศัย พร้อมซื้อบ้านหรือห้องชุด พร้อมสิทธิพิเศษ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการมีบ้าน ให้กับลูกค้าด้วยการยกเว้นค่าธรรมเนียมถึง สี่ ประเภท ประกอบด้วย หนึ่ง คือค่าธรรมเนียมการยื่นกู้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้ และ สอง ค่าประเมินราคาหลักประกัน หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพันสามร้อย บาท และ สาม ค่าจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรม จำนวน หนึ่งพัน บาทต่อราย และค่าธรรมเนียมสุดท้ายคือค่าจดทะเบียนนิติกรรมจำนอง จำนวน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินจำนอง และนอกจากนี้เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสให้ผู้มีรายได้น้อย ได้มีบ้านเป็นของตนเอง ธนาคารอาคารสงเคราะห์จึงได้ผ่อนปรนเงื่อนไขสำหรับลูกค้าที่เข้าร่วมโครงการเพื่อช่วยให้ลูกค้ามีโอกาสได้รับวงเงินสินเชื่อที่เหมาะสม รวมถึงกลุ่มลูกค้าที่ประกอบอาชีพประจำ หรืออาชีพอิสระ ธนาคารยังเปิดให้นำหลักฐานการชำระค่าเช่าบ้าน หรือผ่อนชำระเงินดาวน์บ้านไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน มาใช้ประกอบการพิจารณาสินเชื่อ และหากไม่สามารถแสดงหลักฐานที่มาของรายได้ให้ธนาคารพิจารณาได้ ให้ลูกค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ Financial Literacy และออมอย่างสม่ำเสมอ ไม่น้อยกว่าเงินงวดผ่อนชำระ เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า เก้า เดือน เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการพิจารณาสินเชื่อกับธนาคารได้ต่อไป สำหรับลูกค้าที่สนใจ สามารถรับรหัสเข้าร่วมโครงการบ้านล้านหลังระยะที่สองได้พร้อมกันทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป เพียงดาวน์โหลด Mobile Application GHB All และกดลงทะเบียนเพื่อรับรหัสเข้าร่วมโครงการ เมื่อทำตามขั้นตอนครบถ้วนแล้ว ลูกค้าจะได้รับรหัส เก้า ตัวทาง GHB Buddy บนแอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นตัวอักษร สาม ตัวและตัวเลข หก ตัว เพื่อนำมาแสดงในการยื่นขอสินเชื่อตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป และทำนิติกรรมได้ภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือก่อนเต็มกรอบวงเงินของโครงการ และนอกจากนี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ยังได้นำบ้านมือสองของธนาคาร หรือทรัพย์ เอ็น พี เอ ทั่วประเทศ จำนวนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย รายการ ที่มีราคาขายไม่เกิน หนึ่งล้านสองแสน บาท ลดราคาสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาจำหน่ายปกติ เข้ามาร่วมโครงการบ้านล้านหลังระยะที่สอง จองซื้อก่อนได้สิทธิ์ก่อน พิเศษธนาคารอาคารสงเคราะห์ ลดภาระค่าใช้จ่ายให้อีก สาม ต่อ สำหรับลูกค้าที่ซื้อทรัพย์ เอ็น พี เอ ต่อที่หนึ่ง เลือกใช้มาตรการผ่อนดาวน์ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบสอง เดือน ก่อนยื่นกู้โดยใช้อัตราดอกเบี้ยของโครงการบ้านล้านหลังระยะที่สอง และต่อที่สอง ฟรีค่าประกันอัคคีภัย สาม ปีแรก โดยล่าสุดณวันที่ ห้า กันยายน มีลูกค้าได้รับอนุมัติสินเชื่อแล้ว ห้าหมื่นสามพัน ราย วงเงินรวมกว่า สี่หมื่น ล้านบาท ขณะที่สินเชื่อเพื่อพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัย Pre-Finance ของโครงการบ้านล้านหลัง ได้ทำให้มีที่อยู่อาศัยใหม่ในระดับซื้อขายไม่เกิน หนึ่งล้านสองแสน บาท ให้กับประชาชนได้เลือกซื้อเพิ่มขึ้นกว่า สามพันห้าร้อย หน่วย โดยมีผู้ประกอบการได้รับอนุมัติสินเชื่อแล้ว เก้า โครงการ วงเงินสินเชื่อกว่า เก้าร้อยสี่สิบหก ล้านบาท และอยู่ระหว่างการพิจารณาอนุมัติอีก สาม โครงการ วงเงินสินเชื่อ สี่ ร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท ซึ่งทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ call center ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และติดตามข้อมูลข่าวสารของธนาคารได้ที่ Mobile Application GHB ALL และ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ